สวัสดีครับผม BSK นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตของเกม Fisch Roblox นะครับผม แล้วก็จะพาไปทำเบ็ดใหม่ด้วยนะครับ เป็นเบ็ด Rods of the Depth นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาน้ำวนกันนะครับ อ๋อ แล้วก็เกมนี้นะครับ มันได้อัปเดตเรือมาใหม่ลำหนึ่งนะครับผม เป็นเรือชื่อว่าเรืออะไรนะ เรือ The Pearl นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 50,000 นะครับผมสำหรับผมนะ ผมว่ามันใหญ่เกินไปหน่อยนะ มันแบบมันดูเกะกะครับ เทอะทะไปหน่อย แล้วก็ ในเกมนะครับ มันจะอัปเดต bobber ใหม่เข้ามา 4 อันนะครับผม3อันจะเป็นอันที่ต้องซื้อด้วย Robux นะครับ จะเป็น Limited Bobber นะครับผม แล้วก็ bobber อันที่ 4 นะครับ จะต้องเก็บปลาทุกชนิดใน The Depth ให้ครบเลยนะครับผม ถึงเราจะปลดล็อก bobber อันที่ 4 ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปหาน้ำวนก่อนดีกว่าครับ แล้วก็อัปเดตนี้นะครับ จะมีเบ็ดใหม่เพิ่มเข้ามาอีกอันนึงด้วยนะครับผม เป็น Scurvy Rod นะครับ เดี๋ยวไปดูที่ Loslit Bay นะครับว่าน้ำวนเกิดหรือเปล่านะ อุ้ยเกิดพอดีเลยครับ กระโดดลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราต้องไปหากุญแจนะครับ กุญแจสามารถตกได้ที่ด้านล่างเลยนะครับผม มีเกิดแค่ที่ Vertigo ที่เดียวนะครับ ผมไม่รู้ rate drop ของมันนะครับ แต่ว่าแบบ ผมก็ตกเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้ครับ นี่ครับ กุญแจก็จะรูปร่างเป็นแบบนี้นะ โอเคครับ เมื่อเราได้กุญแจแล้วนะครับ ให้เราเดินขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ มันจะมีประตูล็อกอยู่นะครับผม ให้เราถือกุญแจแล้วก็เดินไปคุยกับ NPC ที่นั่งอยู่ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวทำไมไม่ได้ น่าจะต้องคุยกับมันใหม่ครับ อ๋อ นี่ไงได้เลยครับผม เปิดเลยครับ เปิดเลย โอเคครับ เมื่อเราเปิดประตูเสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องกระโดดไปจนถึง The Depth เลยนะครับ ตรงหินนี้นะครับ เราต้องรีบกระโดดนะครับ เพราะว่ามันจะหล่นลงไปนะครับผม ถ้าเราช้าอยู่มันก็จะค่อยๆหล่นลงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องรีบกระโดดไปครับ เดินตรงไปเลยครับ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เรามาถึงแล้วครับ นี่คือ The Depth นะครับผม แมปมันจะใหญ่ๆหน่อยนะ โอ้ เดี๋ยวผมขอปรับกราฟิกลดนิดหน่อยนะ ใน The Depths นี่ก็จะมีปลา 18 ชนิดเลยนะครับผม มีปลาอีเวนต์ด้วยนะครับ 1 ตัวนะครับ มี mythic ประมาณ 3 ตัวนะครับผม ใน The Depths นะครับ ปลาแต่ละตัวตัวมันจะใหญ่มากๆเลยนะครับ จริงๆมันก็ไม่เหมือนปลาครับ มันเหมือนสัตว์ประหลาดมากกว่า อันนี้พูดจริงครับ แต่ละตัวผมนึกว่าหลุดออกมาจากหนังเอเลี่ยน จริงๆใน The Depths นะครับ มันเป็นจุดฟาร์มเงินที่ดีที่หนึ่งเลยนะครับผม เพราะว่าแบบเวลาตกปลานะครับ มีโอกาสที่จะได้ปลา mythic กับปลา legend รัวๆเลยนะครับผม ตอนผมตกนะครับ ผมได้แทบจะทุกรอบเลยนะครับ ต่อการตกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีโอกาสได้ Enchant Relic เยอะมากเลยนะครับ ผมก็ตกได้รัวๆเหมือนกันครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปหาเบ็ดใหม่กันนะครับ โดยสิ่งที่ต้องมีเลยก็คือEnchant Relic แบบ Abyssal นะครับผม แล้วก็ Enchant Relic แบบ Hex นะครับ เดี๋ยวเดินตามผมมาเลยนะครับ เราจะต้องไปด้านหลังก่อนนะครับผม ที่มันมีน้ำตกอยู่นะครับ มันจะพาเราดีขึ้นไปได้นะครับผม อันนี้ครับ มันจะอยู่ทางซ้ายเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนเนี่ย เออเนี่ย เออติดอะไรเนี่ย โอเคครับ จุดนี้ให้วางหินสีแดงนะครับผม วางเสร็จแล้วให้รีบไปที่หินสีฟ้าเลยนะครับ ไปเลยครับ หินสีฟ้าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือด้านล่างเลยนะครับผม นี่ครับตรงนี้เลยนะ โอเคครับ หลังจากเราใส่หินสีฟ้าเข้าไปแล้วนะครับ ประตูด้านล่างมันจะเปิดนะครับผม ให้เราใส่ชุดประดาน้ำให้พร้อมเลยนะครับ เราต้องกระโดดลงไป เอาจริงๆนะครับ ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยนะ ผมยังจำทางไม่ได้เลย ผมไม่รู้ทางด้วยซ้ำเอาจริงๆเดี๋ยวผมลองไปมั่วๆก่อนแล้วกันนะ ผมลองไปมั่วๆดู อะไรเนี่ย ลองไป มันเหมือนจะเป็นเขาวงกตนะครับผมว่า อุ้ยอะไรเนี่ย อะไรสีเหลืองๆ ผมหาอะไรไม่เจอเลยครับ โอ้ย ผมจะเจอตอนไหนวะเนี่ย โอ้หาไม่เจอเลยครับ เฮ้ย เจอแล้วครับผม ขึ้นไปเลยครับ นี่ไง นี่แหละครับ เบ็ดที่ผมต้องการ โดยเบ็ดอันนี้นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 750,000 เลยนะ ซึ่งค่อนข้างแพงมากๆเลยครับ เดี๋ยวมาดู stat ของมันกันดีกว่านะ stat ของเบ็ดอันนี้นะครับผม lure speed อยู่ที่ 65% นะครับผม luck 130% นะครับ control 0.15 นะครับผม resilience 8.5% นะครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้ 30,000 กิโลนะครับผม เดี๋ยวลองใส่ดูนะ นี่นะครับ มันจะมีผีอยู่ตามหลังเลยนะครับ วิญญาณหลอกหลอนนะครับ โดย skill ของเบ็ดอันนี้นะครับ เวลาเราตกนะครับ ถ้าเราตกไปแล้วนะครับ จะมีโอกาสที่แบบผีจะให้ปลาเราเพิ่มอีก1ตัวนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ skill ของเบ็ดอันนี้ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวลองตกกันดูนะครับ มันจะมีโอกาสที่ปลาจะได้เพิ่มจากผีตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาจริงๆผมว่าเบ็ดนี้มันก็เท่นะ <laughs> เดี๋ยวลองตกดูครับ มาเดี๋ยวลองตกดูอุ้ย regen ครับผม มาดิ ดูสิว่ารอบแรกจะได้ไหมครับ เดี๋ยวโชว์ skill ของวิญญาณหลอนให้ดูหน่อย เอาไม่โชว์อะไรเลย อุ้ยนี่ครับผมเห็นไหมครับเมื่อกี้ เห็นไหมครับมันได้ปลาเพิ่มมาอีกตัวนึงนะครับนี่นะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับขอบคุณครับ